วันเกิดของฉันนะคะ ต้องมาสูบปลาหาอาหารเพื่อจะเลี้ยงลูกหลานและครอบครัว ตัวใหญ่กินนะคะ ตัวเล็กปล่อยพันธุ์ต่อขยายพันธุ์ต่อนะคะ ปลาสลิดบ้านนา โอ้โห จับปลาแล้วมาเจอเห็ดอีกจ้ะพี่น้อง เห็นไหม เห็ดปวกโน่นง่ายโน่นง่าย ขึ้นเต็มเลยจ้า รองเท้าดาวเทียมคู่ใจ ใส่ไปไหนก็ได้ห้ามใส่ไปวัด เดี๋ยวมันจะหายจ้า